สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จะไป Wall Street ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง how to buy NFT นะคะหรือวิธีซื้อ NFT ค่ะ อย่ารอช้าค่ะ เราไปดูกันเลย NFT นะคะหรือ Non-Fungible Token นะคะหลายๆคนอยากจะรู้จักเนาะซึ่งถ้าอยากรู้จักเนี่ยเราทำวิดีโอไปแล้วนะคะ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะซื้อแต่ไม่รู้จะซื้อยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกค่ะ วิธีซื้อนะคะบอกเลยง่ายนิดเดียวนะคะ อย่างแรกนะคะเรานะคะจะต้องมีนะคะเป็นcryptocurrency exchange platform ก่อน ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น eToro นะคะ Binance หรือว่าจะ Bitkub ก็ได้นะคะแบบมีเยอะมากจริงๆนะคะสำหรับแพลตฟอร์มเหล่านี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรานะคะก็จะต้องโอนเงินนะคะเข้าไปในแพลตฟอร์มนั้นนะคะ เราก็ทำการซื้อ Ethereum นั่นเองนะคะ ซื้อ Ethereum มาเสร็จปุ๊บทำไงต่อใช่ไหมคะ ซื้อ Ethereum มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมี Hard Wallet ค่ะ ซึ่ง Hard Wallet ของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้จะมายกตัวอย่างเป็น MetaMask นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอา Ethereum ที่เราซื้อเนี่ยจาก Exchange นะคะ Cryptocurrency Exchange Platform เนี่ยโอนเข้าไปนะคะที่ Hard Wallet ของเรานะคะ ซึ่งเป็น MetaMask นะปุ๊บคราวนี้เราก็สามารถนะคะไปดูแพลตฟอร์มที่ขาย NFT ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น OpenSea หรือแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ OpenSea เนาะก็สามารถเข้าไปที่ OpenSea นะคะแล้วก็สามารถเนี่ยลิงก์นะคะMetaMask ซึ่งเป็น Hard Wallet ของเราเนี่ยกับ OpenSea ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกซื้อได้เลยว่าเอ้ยอยากซื้ออันนู้นอันนี้อันนั้นเห็นไหมทุกคนง่ายมากเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันดูยุ่งยากนะแต่จริงๆมันง่ายมากเลย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถนะคะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทำวิดีโออื่นๆที่มาอธิบายให้ละเอียดกว่านี้ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะไป Wall Street ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ